ร้านก็เปิดมา 60 ปีแล้วนะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่ 3 ค่ะ เริ่มแรกจากอากงค่ะ อากงลองทำมาหลายอาชีพแล้วแต่ไม่ work ก็วันหนึ่งอากงชวนอาม่าไปทานก๋วยเตี๋ยว ที่นั่นก็มีก๋วยจั๊บด้วย กลับมาก็อากงก็ลองมาคิดค้นสูตรอะไรเงี้ยทำจนอร่อยแล้วก็ออกมาขายค่ะ จนถึงทุกวันนี้ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะเทคโนโลยีคือแบบสามารถช่วยเราได้เยอะมากแบบอย่างเช่นการรับออเดอร์นะคะ คือสามารถช่วยลดทั้งเวลาและลดคนได้ เราสะดวกมากขึ้นแล้วจริงๆก็เป็นประหยัดทรัพยากรบางอย่างได้นะเพราะเมื่อก่อนใช้กระดาษเยอะมากเลยค่ะ ก็สะดวกและรวดเร็วค่ะ มันสามารถ recheck ได้ด้วยว่าวันนี้เราขายอะไรไปบ้าง แล้วก็อะไรที่ cancel ออกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือค่ะสามารถ recheck ได้ว่าเกิดความผิดพลาดหรืออะไรยังไงบ้าง ยอดขายว่าอันนี้อันไหนขายดี อันไหนเมนูไหนลูกค้าชอบ หรือว่าอันไหนที่ไม่ค่อยออกอะไรเงี้ยเราสามารถเอามาปรับปรุงกับทางร้านได้เงี้ยค่ะ